เปลวเทียนต้านลมโหมกระหน่ำ ก็ยังเปล่งแสงแวววามยอดเปลวลู่ตามเมื่อลมพัดมา เหมือนดวงใจแกร่งกล้า ของครูมั่นคงหนักหนาถ่ายทอดวิชาให้ศิษย์ทั้งปวง
ฝากหัวใจให้กันเอาไว้ก่อนที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเราลำบากอยู่หนใด หัวใจก็ยังมีคนดูแล อาจจะมีบางคราวเราพบใครใหม่เกิดหวั่นไหวไปตามประสาคนไกลกัน แต่เรายังมีใจกันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอ หากเราเผลอลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะ ไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะ ไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไป จะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
ครูขาครูขาครูจะไปจากพวกหนูแล้วเหรอคะ
กล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไป เช่นนั้น แต่ดอกออกคราวไรงามเด่น งานสั่งสอ นปลูกปั้น เสร็จแล้ว แสนงาม หยดน้ำที่พร่างพรม ดูดซับเข้ากิ่งใบ ทีละน้อยซึมเข้าไป เนิ่นช้า ความรู้ก็เช่นกัน มันทบทวนศึกษา ไม่เว้นว่างตำราเหมือนดังน้ำ ห่างน้ำก็แห้งกรัง แช่น้ำก็เน่าพัง กล้วยไม้จึงเปรียบดังคำสอนใจ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจึงขอเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้า ทางสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น
ครูสอนมาหลายปีนะ รัก และเป็นห่วง ก็ก่อนครูไปก็ขอนะให้พวกเราเนี่ยเป็นเด็กดีนะคะ เป็นเด็กดี นะอย่าเกเรอย่าหนีโรงเรียนอย่าโดดเรียน สิ่งไหนที่ช่วยคุณครูได้ก็ขอให้ช่วยนะคะ คุณครูเขาไหว้วานทำอะไรก็เหมือนกับตอนที่ครูอยู่นั่นแหละ นะเรียกใช้อะไรก็ทำกันนะคะอย่าหลบหน้า นะครูก็รักพวกเธอทุกคนแหละ
นักเรียนทุกคน ก็ได้ฟัง
รู้ป่ะ ตั้งใจเรียน นะอย่าเกเรต้องจบม.3นะลูกนะแล้วก็ไปเรียนต่อนะ ให้ได้งานรู้ป่ะลูก ครูรักพวกเธอนะ
หนูก็รัก
จ้ะ นะ สวัสดีลูก จ้า โชคดีนะลูกนะตั้งใจเรียนนะ เรียนไปสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีนะลูกนะไป เธอโชคดี โชคดีปะ โชคดีนะเป็นเด็กดีนะอย่าเกเรจำได้ไหมจำได้ไหมครูสั่งสอนไว้อะรู้เปล่าไป
ขอให้คุณครูธนิสาสุขภาพแข็งแรงมีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่ในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอ ให้ ร่ำรวยเงินทองอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ ขอให้ครูธนิสา สุขภาพแข็งแรงเยอะๆมีอะไรก็มาโรงเรียนบ้าง มาหาพวกหนูบ้างนะคะหนูรักคุณครูธนิสาค่ะ
ธนิสาครับผมอยากบอกว่า ครูเกษียณไปแล้วก็ขอให้ครู มีความสุขนะครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอย่างมีความสุข มีอายุ ยืนนาน คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ผมก็ อยู่ ที่นี่ก็จะเรียนให้ดีเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน ไม่ทำให้พ่อแม่และคุณครูผิดหวังครับ
ค่ะ อันนี้ก็น้องธุรการนะคะ ชื่อวรรณพรนะคะ ก็อยากจะขออวยพรให้กับคุณครูธนิสานะคะ ที่จะเกษียณ ก็อยากจะบอกครูธนิสานะคะว่า ขอให้ครูธนิสานะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับครอบครัวนะคะ แล้วก็ หากครูธนิสานะคะ จะกลับมาเยี่ยมที่โรงเรียนก็อย่าลืม มาเยี่ยมน้องๆได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครูธนิสานะคะ เป็นพี่สาวที่แสนดีที่อยู่เรียนมาด้วยกันนะคะ ที่อยู่โรงเรียนนี้มาด้วยกันนะคะ เป็นพี่สาวที่แสนดี คือตั้งใจทำงานและน้องๆมีเรื่องอะไรก็จะให้ความช่วยเหลือตลอดนะคะ ที่จากออกไปนี้เพราะว่าเกษียณราชการก็ทำให้ใจหายเหมือนกันนะคะ แต่เมื่อถึงเวลาแล้วพี่เขาก็ต้องไปนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่เขามีความสุขเลี้ยงหลานยังมีความสุขนะคะ แล้วว่างๆน้องๆก็จะไปเที่ยวไปเยี่ยมนะคะ เพราะว่าอีกหน่อยก็ต้องไปเหมือนกันนะคะ ตามวันและเวลานะคะ ขออวยพรให้พี่เขามีความสุขแล้วกันนะคะ
การบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดเขื่อนวิจิตรนุสรณ์นะครับ ก็มีความยินดีนะครับที่ได้ร่วมงานกับพี่ธนิสานะไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาอันยาวนานหรือเวลาอันสั้นก็ตามนะครับ ก็ขอให้พี่นิสานะครับทำใจให้สบาย นะแล้วก็หมดภาระหน้าที่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงจะเป็นประโยชน์ นะครับต่อการศึกษาต่อไปนะครับโดยยิ่งเรื่องของครูปราณีนะครับครูปราณี กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะที่น้องๆทุกคนได้ล่วงเกินด้วยพี่ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ตามนะครับ ก็ขอให้พี่ๆนะครับก็จงได้อโหสิกรรมให้กับน้องๆด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณ พวกเราทุกคนนะครับที่ร่วมกันจัดงานในวันนี้นะครับในวันนี้ขึ้นมาจนสำเร็จเรื่องด้วยดีครับก็ขอขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึก สั่งสม อุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู